สำหรับหนังที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ เป็นมหากาพย์ซีรีส์ฝรั่งที่โด่งดังมากของปี สองพันห้า นั่นก็คือเรื่องแผนลับแหกคุกนรก เรื่องราวก็เริ่มที่ลิงคอนเบอโร พี่ชายของพระเอก แกถูกศาลตัดสินประหารชีวิต ข้อหาที่ไปสังหารน้องชายประธานาธิบดี ทีนี้พระเอกของเราเฮียไมเคิลสกอฟิลแกเป็นเซียนเลยทางด้านวิศวกรโครงสร้าง ก็เลยวางแผนช่วยพี่ชายแหกคุก แต่คุกที่พี่ชายของเฮียแกไปอยู่เนี่ย มันเป็นคุกที่เอาไว้ขังอาชญากรตัวร้ายอันดับต้นๆของประเทศเลย แล้วก็ขึ้นชื่อว่าแหกยากมาตรการเข้มงวดสุดๆ เฮียสกอฟิลแกก็เริ่มเรื่องโดยการไปปล้นธนาคารก่อนให้ตัวเองติดคุก แล้วสุดท้ายศาลสั่งจำคุกเฮียแกห้าปี คุกที่เฮียแกขอไปอยู่ก็คือคุกชื่อว่า Fox River State เป็นคุกที่เข้มงวดสูงสุดคือคุกที่พี่ชายเฮียแกอยู่นั่นแหละ เข้าคุกวันแรกเฮียสกอฟิลแกก็ไปเตะตาผู้คุมเลย ผู้คุมคนนี้ชื่อเบลลิกไอ้เพื่อนร่วมห้องขังเฮียแกก็บอกว่ารู้ไหมว่าแก๊งที่ชั่วที่สุดในคุกคือใคร ก็คือไอ้พวกผู้คุมเนี่ยแหละ ลิงคอนพี่ชายเฮียแกที่เจอข้อหาฆ่าน้องชายประธานาธิบดี ก็โดนขังคุกเดี่ยว คือผู้คุมจะให้ออกมาเฉพาะตอนสวดมนต์กับตอนทำงานนักโทษ แล้วก็มีกำหนดนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าเดือนหน้า เฮียแกเลยต้องรีบ ตอนแรกเฮียสกอฟิลแกก็เข้าไปหาจอห์นอาบูชีมาเฟียขาใหญ่ประจำคุกก่อนเลย เพราะว่าเขาเป็นคนคุมงานนักโทษทั้งหมด เฮียแกขอให้จอห์นเนี่ยเอาเฮียแกไปทำงานด้วย แต่จอห์นไม่สนใจ และพัสดีประจำเรือนจำก็เรียกเฮียสกอฟิลแกไปคุย พัสดีสงสัยว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นวิศวกรเรียนมาก็ต้องสูงจบเกียรตินิยมทำไมเข้ามาอยู่ในคุกไหนๆก็ไหนๆและก็เลยขอให้เฮียสกอฟิลเนี่ยช่วยทำทัชมาฮาลจำลองให้หน่อย จะเอาไปเป็นของขวัญให้เมีย แต่เฮียแกก็ไม่ยอม คนที่อยากจะช่วยลิงคอนไม่ได้มีแค่เฮียสกอฟิลคนเดียว ยังมีบิชอปอีกคนนึง ซึ่งเขาเนี่ยมีนโยบายคัดค้านโทษประหารชีวิต และบิชอปก็เป็นเพื่อนสนิทกับผู้ว่า คนของสำนักงานตำรวจลับดีซีก็เข้าไปคุยกับบิชอปบอกว่าเฮ้ยคดีนี้ไม่ต้องมายุ่ง ไม่งั้นเดี๋ยวจะเขียนคดีทำเรื่องใช้โบสถ์บังหน้า ปั่นข่าวเรื่องเลี่ยงภาษีบิชอปบอกกูไม่กลัวท้ายคืนนั้นก็โดนยิงไส้แตกไป ตอนนี้เฮียแกก็ไปหาชาลส์นักโทษแก่ๆที่ชอบเลี้ยงแมว ก่อนเข้าคุกมานี่แกสืบประวัติลุงชาลมาแล้วว่าไอคนนี้นี่มันเคยเป็นสลัดอากาศปล้นเงินกลางอากาศ แล้วก็โดดร่มชูชีพหนีจากเครื่องบิน เฮียแกดูและคนนี้น่าจะเป็นบ่อเงินบ่อทองในอนาคตก็เลยไปจีบๆมาไว้ คนของจอห์นก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยมีจดหมายเกี่ยวกับฟีโบนัชชีพยานปากเอกที่จะมาชี้ตัวจอห์นกับพรรคพวก จอห์นรู้เลยว่าฝีมือไอ้สกอฟิลแน่ จอห์นก็เลยเข้าไปอัดเฮียสกอฟิลแล้วก็ถามที่อยู่ของฟีโบนัชชีหลังจากนัวเนียกันจนจบสุดท้ายพัสดีก็เลยจับขังเดี่ยวเฮียสกอฟิลเก้าสิบวันโทษฐานก่อความวุ่นวายเฮียสกอฟิลถูกขังเดี่ยวไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวแผนพังก็เลยบอกว่าเออเออทัชมาฮาลอ่ะเดี๋ยวทำให้ก็ได้วะ ตอนติดคุกเฮียสกอฟิลก็แจ้งว่า เอ้ย เป็นเบาหวานมาตั้งแต่เด็กจะได้ไปฉีดอินซูลินที่ห้องพยาบาล โดยหมอที่อยู่ห้องพยาบาลชื่อหมอซาร่า เป็นลูกสาวของผู้ว่า นี่ก็เจนี่ก็คือนางเอกของเรื่องนี้ แต่หมอซาร่าคิดว่าเฮียสกอฟิลไม่ได้เป็นเบาหวานจริงๆ เพราะค่าน้ำตาลเนี่ยมันปกติมาก เฮียสกอฟิลก็เลยขอให้นักโทษที่หาของให้เนี่ยหายายับยั้งอินซูลินมาให้ ทางด้านจอห์นตอนนี้ก็ยอมให้เฮียสกอฟิลเข้ามาทำงานนักโทษด้วย แกถือคติว่า keep friend close keep enemy closer ก็คือให้เพื่อนอยู่ใกล้ แต่ศัตรูนี่ต้องอยู่ใกล้กว่า เฮียสกอฟิลก็เลยได้เจอพี่ชาย พี่ชายบอกว่าแค่หนีออกไปจากคุกเนี่ยมันยังไม่พอ เขาต้องการเงินแล้วก็คนที่จะช่วยให้หายตัวไปได้อย่างปลอดภัยด้วย สกอฟิลบอกเฮียไม่ต้องห่วงอั๊ววางแผนไว้หมดแล้ว เขามีแผนผังทุกตารางนิ้วของคุกแห่งนี้ เพราะหุ้นส่วนบริษัทของเขาเคยเข้ามาทำสัญญาซ่อมแซมที่นี่เฮียสกอฟิลก็เลยมีพิมพ์เขียว เฮียสกอฟิลแกสักพิมพ์เขียวของคุกเนี้ยเอาไว้ทั้งตัวเลย เฮียแกบอกว่าห้องพยาบาลคือจุดที่การรักษาความปลอดภัยละหลวมสุดและ เดี๋ยวอั๊วจะกินยาหลอกหมอให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันสูง จะได้ยื้อเวลาไปห้องพยาบาล พี่ชายเฮียแกลิงคอนบอกว่าระวังด้วยนะ ไอ้จอนเนี่ยแหละตัวอันตรายเลยแหละ ตามแผนเฮียแกต้องไปหาหมุดตัวหนึ่ง ซึ่งไอ้หมุดตัวเนี้ยมันอยู่ใต้ที่นั่งประจำของทีแบ็กโจรลักพาตัวฆ่าข่มขืนเด็กทีแบ็กบอกเฮ้ยสกอฟิลมาเข้าแก๊งเราเปล่า เดี๋ยวฉันจะปกป้องแกจากแก๊งคนดำให้ สกอฟิลไม่เล่นด้วยทีแบ็กก็เลยบอกงั้นไปไกลๆ อย่าเข้ามาในเขตเขา แต่เฮียสกอฟิลก็ต้องกลับเข้าไปแกะหมุดตัวนั้นออก พอไอ้ทีแบ็กเห็นเลยแย่งแล้วก็เก็บหมุดตัวนั้นไว้เอง ทางด้านเวโรนิก้าทนายของเฮียสกอฟิลแล้วก็ยังเป็นแฟนเก่าของพี่ชายเฮียแกด้วยก็คอยอยู่นอกคุกหาทางให้เฮียแกออกมาจากคุก ระหว่างนี้ก็ตามสืบเรื่องคดีของลิงคอน แกก็ไปคุยกับทนายที่ทำคดีให้ลิงคอน ทนายบอกว่าหลักฐานมันมัดตัวไปหมด ลิงคอนเคยทำงานให้บริษัทน้องชายประธานาธิบดี ทั้งคู่ทะเลาะกัน ชาวบ้านชาวช่องก็เห็นลิงคอนโดนไล่ออก สองอาทิตย์ต่อมาน้องชายประธานาธิบดีโดนยิงตาย ตำรวจเจออาวุธสังหารที่บ้านลิงคอน และยังมีเลือดเต็มเสื้อไปหมด หลักฐานมัดตัวแน่น ส่วนไอ้คนที่ชื่อครับซิมมอนพยานที่ลิงคอนอ้าง ก็ทำผิดอาญามาห้าครั้งจนไม่เหลือความน่าเชื่อถือ ทนายของลิงคอนเอาเทปกล้องวงจรปิดคืนเกิดเหตุมาให้เวโรนิก้าดู เวโรนิก้าเนี่ยจะได้ตัดใจสักที ในภาพเนี่ยเห็นชัดเลยว่าไอ้ลิงคอนเดินถือปืนไปยิงคนที่อยู่ในรถ หลังจากเห็นเทปเวโรนิก้าก็ไปเยี่ยมลิงคอน ลิงคอนบอกว่าอั๊วลงจากฉากอั๊วติดหนี้ไอ้แคปซิมมองมังหลายล้าน อีบอกให้อั๊วไปฆ่าพ่อค้ายาชั่วๆคงหนึ่งแล้วหายหนี้กัน ถึงนั้นอั๊วก็เลยถือปืนเดินไปที่รถแต่อั๊วยังไม่ได้ยิงเลยอาน้องชายประธานาธิบดีอีตายอยู่ในรถอยู่แล้วอั๊วก็เลยไม่ต้องยิงตอนนี้เวโรนิก้าก็ข้องใจว่าใครมันอยากยัดข้อหาให้ลิงคอน และใครอยากฆ่าน้องชายประธานาธิบดี ทั้งเป็นคนดีทำงานการกุศล แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม blah blah คนหรือเทวดาวะเนี่ย หลังจากนั้นเจ๊เวโรนิก้าก็เลยไปตามหาแครปแต่แม่บอกว่าไอ้แครปมันตายไปแล้ว แฟนของแครปก็เลยโทรนัดเวโรนิก้าไปคุย แฟนมันบอกว่าแครปไม่ได้ตายจากการใช้ยาเกินขนาด เพราะเขาเป็นโรคหัวใจไม่เคยเสพยา ใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ยมันพร้อมที่จะปิดปากทุกคนแน่นอน ตอนนี้คนจากแก๊งของจอห์นก็มาเยี่ยมจอห์นที่คุก แล้วก็บอกให้กำจัดคนในคุกที่มันรู้เรื่องที่อยู่ของไอ้ฟิโบนัชชี ซึ่งก็หมายถึงเฮียสกอฟิลเนี่ยก่อนที่จะพากันซวยยกแก๊ง ถ้าไม่กำจัดมันเนี่ยกูจะกำจัดลูกมึงเอง ส่วนเฮียสกอฟิลก็ไปที่ห้องขังของทีแบ็กบอกว่าอยากเข้าแก๊งขอแลกกับหมุดอันนั้นหน่อย ทีแบ็กบอกว่าเตรียมตัวเลยคืนนี้จะมีการต่อสู้ระหว่างแก๊งคนดำกับคนขาว ทีนี้คนที่หายาเบาหวานให้เฮียสกอฟิลเนี่ยมันเป็นคนดำ พอเห็นเฮียสกอฟิลเข้าแก๊งคนขาวปุ๊บมันก็เลยไม่เอายามาให้เฮียสกอฟิลและที่คุกคืนนั้นพอประตูห้องขังปิดปุ๊บนักโทษแม่งก็ตะลุมบอลกันเข้ามาไอ้ผู้คุมก็ยืนดูเฉยๆหลังกรงสกอฟิลแย่งหมุดมาได้ ลูกค้าคนสนิทคนหนึ่งของทีแบ็กถูกฆ่าตาย ทีแบ็กคิดว่าเป็นฝีมือไอ้สกอฟิลแน่เลยสาบานว่ากูจะต้องฆ่ามึงให้ได้ พัสดีสั่งขังทุกคนในห้อง สี่สิบแปด ชั่วโมง และครั้งหน้าจะขังนานกว่านี้ถ้ามึงยังไม่เลิกกัดกันเฮียสกอฟิลได้หมุดเหล็กมาแล้ว ตอนนี้ก็เอาหมุดมาฝน จนสามารถที่จะไขหัวน็อตของโถส้วมในห้องขังได้ คนที่หายาให้เฮียเห็นแล้วว่าเฮียไม่ได้ไปเข้าแก๊งคนขาว ก็เลยเอายามาให้เฮียสกอฟิลกิน เฮียสกอฟิลก็น้ำตาลขึ้นปี๊ดเลยตอนนี้เดินไปห้องพยาบาล หมอซาร่าก็เลยเชื่อว่าเออเฮียสกอฟิลแกคงเป็นเบาหวานจริงๆ ทีนี้ไอ้เบลิกผู้คุมตัวร้ายก็พาเฮียสกอฟิลไปให้จอน จอนบอกกูต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้ฟิโบนัชชีมันอยู่ไหน มันกูจะตัดนิ้วเท้ามึง แต่เฮียสกอฟิลก็ไม่ยอมบอก เฮียบอกว่ากูจะบอกมึงก็ต่อเมื่อกูกับมึงได้ออกไปนอกกำแพงคุก จอนก็เลยให้ลูกน้องตัดนิ้วเท้าเฮียสกอฟิล ตอนนี้หมอซาร่าก็เลยเป็นห่วงเฮียสกอฟิลมากที่โดนตัดนิ้วเท้า เพราะว่าเฮียแกเป็นเบาหวาน ก็เลยบอกผู้คุมว่าเฮ้ยต้องสอบสวนนะมันเกิดอะไรขึ้น แต่ไอเบลิกบอกว่าโอ้ยอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะซาร่า พอลิงคอนพี่ชายเฮียแกรู้ก็โกรธมากเป็นฟืนเป็นไฟ เฮียสกอฟิลบอกว่ายังไงเราก็ต้องเก็บจอนเอาไว้ตามแผน จอนเท่านั้นที่จะช่วยให้เราหนีได้ เพราะจอนมันเป็นเจ้าของบริษัทเครื่องบินเล็ก แล้วก็มีลานจอดเครื่องบินอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ตอนนี้เฮียสกอฟิลต้องเอาเพื่อนร่วมห้องขังมาเป็นพวกด้วยให้ได้ เพราะว่าเฮียสกอฟิลมันต้องขุดห้องขัง เฮียแกก็เริ่มแผนต่อไป เฮียแกเอาสบู่เนี่ยมาทำเป็นมือถือปลอมเพื่อหลอก roommate จะได้วัดใจว่าไอ้นี่มันจะเก็บความลับได้ไหม ซูเคร roommate เฮียก็โดนผู้คุมลากไปถามเรื่องมือถือ ถ้าไม่บอกเนี่ยจะโดนตัดสิทธิ์ไม่ให้แฟนเยี่ยมไม่ให้ญาติเยี่ยม ไอซูเคมันก็ไม่ยอมบอกเพราะคิดว่าเดี๋ยวสกอฟิลจะได้ให้มันยืมมือถือไปโทรหาแฟน แต่พอสุดท้ายรู้ว่าโดนไอสกอฟิลหลอกชวนแหกคุก roommate ก็ย้ายหนีเลย เพราะว่าไม่อยากโดนเพิ่มโทษข้อหาสมรู้ร่วมคิด อีกแค่ปีกว่าเนี่ยเขาก็จะได้ออกไปแล้วไม่เอาเด็ดขาด เฮียสกอฟิลก็เลยได้ roommate คนใหม่มาจากแผนกจิตเวชคนนี้ชื่อเฮไว เป็นโรคประสาทแล้วก็ไม่เคยหลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรอบนี้หนักเลยเฮียสกอฟิลก็ต้องปวดหัวจะขุดยังไงวะเนี่ยแม่งไม่หลับไม่นอนไอทีแบ็กมันยังแค้นแล้วก็จ้องฆ่าเฮียสกอฟิลอยู่ตลอดแต่จอห์นเปลี่ยนใจมาช่วยเฮียสกอฟิลแล้วก็ให้ลูกน้องอัดทีแบ็กเพื่อซื้อใจเฮียให้เฮียยอมบอกที่ซ่อนของฟิโบนัชชีและจอห์นก็จะมาร่วมมือกับเฮียสกอฟิลในแผนแหกคุกนี้ด้วยที่นอกคุกแฟนของแกร็บก็มาให้ข้อมูลกับเวโรนิก้าเพิ่มว่ามีคนใหญ่คนโตอ่ะเอาเงินมาใช้หนี้แทนลิงคอนยังเล่าไปไม่ถึงไหนนางก็ขอตัวไปสูบบุหรี่ข้างนอกตำรวจลับของรัฐบาลเดินเข้ามาหาเวโรนิก้าเขาบอกว่าคดีลิงคอล์นก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่ถ้าเวโรนิก้าได้ข้อมูลอะไรที่ยืนยันว่าลิงคอล์นบริสุทธิ์เนี่ยก็ให้มาแจ้งได้เลยเดี๋ยวตำรวจลับเนี่ยจะช่วยเจเวโรนิก้าเริ่มเอะใจว่าทำไมแฟนไอ้แครปมันออกไปสูบบุหรี่นานจังตัดฉากกลับมาที่แฟนไอ้แครปถูกตำรวจลับฆ่าหมกป่าข้างทางเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรื่องคดีลิงคอล์นมันก็วุ่นวายโอลหม่านทำให้ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอย่างอื่นเจ๊แกอยากจะเลื่อนงานแต่งออกไปจนสุดท้ายก็โดนคู่มั่นถอนมั่นเพราะรู้ว่าเจ๊ยังคิดถึงแต่ไอ้ลิงคอล์นซูเคร roommate คนเก่าเปลี่ยนใจขอเข้ามาร่วมแผนแหกคุกรอบนี้ด้วยเพราะว่าซูเครกำลังจะเสียคนรักไปซูเครทนอยู่ในคุกต่อไปไม่ไหวแล้วไมเคิลต้องวางแผนกำจัดไอ้ roommate คนปัจจุบันที่มันเป็นโรคจิตออกไปเขาก็เลยเอาหัวโขกกำแพงประตูเหล็กจนหัวแตกแล้วบอกว่าไอเนี่ยมันเป็นคนทำมันเป็นโรคจิตมันทำร้ายอ้วผู้คุมก็เลยย้ายซูเครกลับมาอยู่กับไมเคิลเหมือนเดิมเฮียสกอฟิลเจาะกำแพงหลังอ่างล้างหน้ามีซูเครคอยดูต้นทางให้แผนขั้นต่อไปเฮียสกอฟิลต้องไปขโมยสารเคมีที่ห้องเก็บอุปกรณ์เอามาผสมไว้ในหลอดยาสีฟันพอถึงเวลาไปฉีดอินซูลินที่ห้องพยาบาลอาศัยจังหวะที่หมอเผลอๆบีบสารเคมีกับน้ำยาล้างท่อเทลงมาในช่องระบายที่พื้นห้องตอนนี้เจเวโรนิก้าก็ตัดสินใจไปยื่นคำร้องขอเป็นทนายให้ลิงคอล์นแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจาก Project Justice ซึ่งช่วยเหลือคดีนักโทษประหารโดยเฉพาะแต่ทางนั้นก็ปฏิเสธบอกว่าทำได้แค่คดีที่มันสำคัญจริงๆแล้วพวกเขาก็เคยดูข้อมูลคดีนี้แล้วปรากฏว่าหลักฐานมันชัดเจนมากจนทำอะไรไม่ได้เจเวโรนิก้าเดินคอตกกลับบ้านแต่นิกเจ้าหน้าที่ที่ Project Justice ก็เสนอตัวมาช่วยเจเวโรนิก้านิกติดใจว่าทำไมคดีลิงคอล์นเนี่ยมันตัดสินเร็วมากๆเลยแค่สามปีถ้าเป็นคดีนักโทษประหารคนอื่นๆน่ะต้องใช้เวลาเป็นสิบสิบปีกว่าจะพิจารณาโทษเสร็จและแถมคนตายก็เป็นน้องชายประธานาธิบดีซึ่งเป็นคนผลักดันเรื่องพลังงานทางเลือกอาจจะไปขัดผลประโยชน์กับพวกพ่อค้าน้ำมันหรือว่ารัฐบาลนิกกับเจเวโรนิก้าไปคุยกับลิงคอล์นที่คุกเผื่อว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมลิงคอล์นบอกว่าหลังจากที่เขาเดินหนีออกมาจากลานจอดรถเขาก็ทิ้งปืนไปแต่ไม่มีใครเคยเจอปืนกระบอกนั้นอีกพอกลับมาบ้านก็เจอกางเกงเปื้อนเลือดแล้วก็ปืนของจริงที่ใช้ก่อเหตุก่อนเกิดเรื่องลิงคอล์นเคยถูกหลอกให้ไปเลือกปืนสองสามกระบอกที่จะใช้ลงมือทำให้ปืนพวกนั้นมีรอยนิ้วมือของลิงคอล์นและคนร้ายตัวจริงก็เอามันไปใช้เป็นอาวุธสังหารขณะเดียวกันตำรวจลับก็แอบเข้าไปในบ้านของเวโรนิก้า ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเวโรนิก้าเป็นแฟนเก่าของลิงคอล์นและลิงคอล์นกับสกอฟิลด์เป็นพี่น้องกัน เนื่องจากว่าพ่อตายก่อนที่สกอฟิลด์จะเกิด สกอฟิลด์ก็เลยใช้นามสกุลของแม่ พวกตำรวจลับก็เลยไม่เคยรู้ว่าไอลิงคอล์นมันมีพี่น้องด้วย คนที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร ก็สั่งให้รีบกำจัดไอ้สกอฟิลด์ก่อนที่จะเป็นอันตราย ตำรวจรับคำสั่งแล้วก็ยื่นคำร้องขอย้ายคุกไอ้สกอฟิลด์วันพรุ่งนี้เลย เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไง ติดตามตอนต่อไปกันนะจ๊ะ